สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชม Thai-German สระบุรีครับ วันนี้ Thai-German Shop จะมาประชาสัมพันธ์อะไรครับพัดลมไอน้ำนะครับพัดลมไอน้ำรุ่นล่าสุดของเรานะครับก็คือพัดลมไอน้ำก็จะประกอบด้วย ถังเก็บน้ำซึ่งถังเก็บน้ำเนี่ยถ้าเราใส่น้ำแข็งเข้าไป ไอน้ำที่พ่นออกมาก็จะเป็นไอเย็น นะครับ ตัวนี้เรามีปั๊มสำหรับในการควบคุมให้ไอน้ำออกมาอันที่สองก็คือเป็นฟังก์ชันของพัดลมนะครับถ้าเราเปิดพัดลมให้ทำงานเนี่ยมันก็จะมีแรงดันลมออกมานะครับซึ่งสามารถปรับ speed ได้ด้วยนะครับปรับ speed ให้ช้าให้เร็วแต่อะไรก็ตามถ้าเราเปิดปั๊มน้ำเมื่อไหร่นั่นหมายถึงพัดลมไอน้ำตัวนี้ก็จะสามารถพ่นไอเย็นออกมานั่นมันเหมือนเป็น air condition เคลื่อนที่อันหนึ่ง ที่สามารถสะดวกในการที่จะใช้งานเราจะย้ายไป แสดงนิทรรศการเรามีจัดนิทรรศการข้างนอกหรือจัดแนะแนวหรือในเรื่องของจัดบูธที่อยู่ภายนอกเนี่ยพัดลมไอน้ำก็จะสะดวก สมัยก่อนนะครับวิทยาลัยเคยซื้อพัดลมไอน้ำตัวนี้มาแต่มันต้องมี center อยู่ตรงกลาง นะครับแล้วก็ไปติดตั้งรอบโรงอาหารเลย พอเสียทีนึงก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับแต่พัดลมไอน้ำเนี่ยราคาหลักพันนะครับไม่กี่พันบาทแต่ก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้ นะครับและสะดวกในการใช้งานด้วยเหมือนเป็นเครื่องปรับอากาศ ย่อมๆเคลื่อนที่ได้นะครับฝากเลยครับถ้า ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชม Thai-German สระบุรีครับ 036 358 311-4 หรือติดต่อที่คุณพิชาเพชรแดงนะครับ 085 482 1667 เพราะฉะนั้น ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของ Thai-German Shop ให้เรารายได้ที่เราได้นะครับก็จะเอาไป ช่วยเหลือเด็กยากไร้ที่มาเรียนที่เรานะครับช่วยเหลือเด็กยากไร้ให้สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วก็สามารถที่จะทำงานแล้วก็มีความรู้ ครับวิทยาลัยเรายังมีโครงการเขาเรียกอยู่ประจำเรียนฟรีเพื่ออาชีพนะครับในปีการศึกษา 2566 นะครับในระดับปวชเนี่ยเราเรียนฟรี ทุกสาขาเลยเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรี นะครับแต่ในส่วนของค่ากินเนี่ยขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่จะให้งบเรานะครับถ้าสนับสนุนเห็นรัฐบาลบอกว่าจะสนับสนุนปีหนึ่งอย่างน้อย 7,000 กว่าบาทจนถึง 15,000 ตัวนี้เราก็จะสนับสนุนให้กับเด็กเลยนะครับเป็นค่าอาหารในเรื่องของการกินอยู่นะครับอยู่ฟรีค่าเทอมฟรีแต่ค่ากินอยู่เนี่ยอาจจะเป็นช่วยในเรื่องของรายเดือนนะครับตั้งแต่เดือนละ600 บาทจนถึง 1,000 บาท เพราะฉะนั้นมาร่วมโครงการกับเรานะครับเราเปิดปวช.มี7สาขานะครับมีช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ช่างยนต์ การโรงแรมการขายการตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจและบัญชีนะครับส่วนในระดับปวส.ที่รับตั้งแต่ม.6 กับปวช.มาเรียนตัวนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่วิทยาลัยเราเรียนเหมือนที่เยอรมันก็คือปฏิบัติ4วันทฤษฎีวันเดียวแล้วก็ย้ำเลยครับเราจะฝึกให้ลูกหลานของเราเชี่ยวชาญเป็น ผู้เชี่ยวชาญทุกด้านทุกสาขาที่เขาอยากจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นมาเรียนที่นี่เหมือนเรียนที่เยอรมัน สนใจก็ติดต่อวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ นะครับตาม ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับหรือ ฝ่ายแนะแนวของเราฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับเพื่อ เด็กยากไร้หรือเด็กด้อยโอกาสที่ไม่มีโอกาสเรียนจะได้ มี ที่เรียนแล้วก็มีอนาคตขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามรายการเราครับขอบพระคุณมากเลยครับ